กราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมวันนี้อยู่กับทางด้านของ Rainbow Six เราต้องคุยกันครับผมใน อี พี นี้นะผมจะมาคุยเรื่องของ สโคโพส พอดีหรือว่า โอ พี ครับ เอาละฮะตอนนี้เข้ามาสู่ในส่วนของ part ที่หนึ่งกันดีกว่านะครับผม part ที่หนึ่งฮะเราจะมาพูดถึงเรื่องของข้อมูลเบื้องต้นของตัวของ สโคโพส นั่นเองครับผมกับตัวของ วี สิบ Pantheon Shell นั่นเองนะก็ต้องบอกนะฮะว่าได้มาเป็นตัวของหุ่นยนต์สองตัวนะครับผมตัวหนึ่ง Active ตัวหนึ่งจะเป็นตัวที่ไม่ได้ Active แต่ว่าจะเป็นโล่ตั้งไว้ให้เราได้เล่นสลับตัวกันได้นี่คือข้อมูลหลักๆเบื้องต้นที่ควรรู้กับความสามารถของมันเนาะโดยมีเรื่องของ speed สอง เกราะสองนะครับปืนนะครับผมตอนนี้ก็ต้องบอกนะฮะว่าเป็นตัวของปืนใหม่นะฮะอย่างทางด้านของ พี ซี เอ็กซ์ สามสิบสาม ถือว่าเป็นปืนใหม่เลยนะครับผมซึ่งถ้าเกิดสมมติว่าคุณนะครับผมติดทางด้านตัวของ Extend Barrel Damage จะเป็นที่ สี่สิบ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าใส่เป็น Flat Hider หรือปืนอื่นๆ ไปปืนอื่นๆนะแต่ damage อยู่ที่ สามสิบหก นั่นเอง แต่ณตอนนี้นะ อันนี้บอกนิดหน่อยนะครับผมผมใช้เป็นทางด้านของ Extend Barrel ที่ สี่สิบ Damage นะครับอ่ะ grip ก็มีทางด้านตัวของ grip ตั้งนะครับผม Angle Grip แล้วก็จะเป็น Horizontal Grip แบบไม่ติด grip นั่นเอง ส่วน scope นะฮะไม่มี scope ลึกมีแต่ scope หนึ่งเท่านั้น ก็สามารถที่จะลองดูกันได้ ไม่ค่อยแนะนำเป็น Iron Sight แนะนำให้ใส่ scope ไปนะครับผมคูณหนึ่งจะโฟกัสง่ายกว่านะครับผม ส่วนตัวของ Gadget รองนะครับผมนะก็จะเป็นตัวของ Impact Grenade คู่กับทางด้านของ Proximity Alarm มี สอง อย่างให้เลือกเท่านั้นนะครับ ปืนพกก็จะเป็นตัวของ พี สองสองเก้า ต่อไปที่เราจะต้องมาคุยกันนะครับผมก็จะมาเข้าสู่ในเรื่องของ part ที่ สอง นั่นเองก็คือในเรื่องของไอเดียในการเล่นของตัวของ s c o p o s นะครับผมตัวของ Pantheon Shell นะครับต้องบอกนะครับว่าตัวของไอเดียตอนนี้เนี่ยคิดซะว่าเราได้เป็น หนึ่ง ตัว roam นะครับแล้วอีก หนึ่ง ตัวเนี่ยจะได้เป็นตัวของ Deployable Shield ตั้งไว้ให้เพื่อนเล่นหรือเราเล่นนะครับผมซึ่งกล้องของตัวที่ไม่ได้เล่นเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ดูที่มันติดมากับโล่ได้เลย ถือว่าเป็นตัวที่เล่นง่าย และค่อนข้างที่จะ โอ พี มากๆนะครับผมกลายเป็นว่าใครที่เป็นมือใหม่สำหรับเกมนี้นะครับผมอยากจะเริ่มต้นเกมฝั่งรับแบบแน่นๆ แล้วช่วยเพื่อนได้เลย แล้วตัวเองก็สามารถที่จะไปเล่น roam หรือกลับมาสลับตัวเข้ามาใน site หลังจากที่แบบตัวข้างนอก site เนี่ยตอนที่เรา roam ไม่เจอใครกลับมาเล่นตัวที่อยู่ใน site แทนแบบย้ายร่างมา ก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีและเล่นง่ายจริงๆนะครับผมกลายเป็นว่าสิ่งที่เราจะต้องมาโฟกัสในเรื่องของไอเดียจริงๆเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของโล่หรือตัวที่เราไม่ได้ active ไว้ตัวที่เราไม่ได้เล่นนะตอนนั้นเราจะไปตั้งไว้ที่ตรงไหน แล้วมันจะมี Impact กับทีมอย่างไร อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราจะต้องรู้นะครับผมแล้วก็ต้องฝึกกันในการเล่นระหว่างเกมนั่นเอง กลายเป็นว่า เข้ามาสู่ในเรื่องของไอเดียการเล่นแบบ High End นะครับผมเออหรือเป็นพวกของ Top Tier หรือคนที่เล่นประจำ ประเด็นก็คือเรื่องของการอ่านสถานการณ์ครับ ลองดูครับผมว่าถ้าเกิดสมมติว่าลักษณะการเล่น pack site และเล่น roam ของเราเนี่ย เราสามารถที่จะเก็บข้อมูลของคู่ต่อสู้ได้ดีขนาดไหน เอ้ย เราควรที่จะเอาตัวที่ active อยู่เนี่ย ไป roam ไหมนะครับผม หรือว่าจะเล่น combo เลยจังหวะช่วงท้ายเกมนะครับผมก็คือว่าตัวที่ไม่ได้ active เนี่ยอยู่ในจุดที่เราตั้งโล่ไว้ดีอยู่แล้ว เราฝึกมาแล้วถูกปะ เรากลับไปเล่นกับโล่ที่เราตั้งไว้เป็น combo ตัวของเอ่อสโคโทสใช่ไหมเออตัวของหุ่นยนต์อยู่คู่กันเลยนะครับผมเราเล่นหลังโล่แล้วเราก็เล่นสู้ได้ หรือแม้กระทั่งถ้าเกิดสมมติว่า เราเอาตัวของโล่เนี่ยนะครับผมที่เป็นตัวของเพนทิออนหนึ่งตัวไปวางไว้จุดที่เป็นแบบตั้งกล้อง และให้เพื่อนที่ตายแล้วระหว่างเกมมาดูในจุดอับที่เราไม่มีของขวางเผื่อว่าคู่ต่อสู้เขาจะไหลเข้ามาก็ทำได้เหมือนกันนะครับผมตรงนี้เนี่ยถึงได้บอกนะฮะว่าเอ้ยมันเล่นง่ายและมี Impact กับเกมสูง ถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับผมสำหรับตัวของ สโคโพส ทีนี้พอมันเป็น combo คู่กับทางด้านในเรื่องของการใช้ปืน ก็ต้องบอกนะฮะว่าตัวของปืนเองเนี่ย ปืนของ พี ซี เอ็กซ์ เนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเน้นในเรื่องของการคุมปืนแบบไม่คิดอะไรมากนะครับผมติดเป็น Flash Hider ไปเนี่ยก็จะเห็นว่า pattern ในเรื่องของปืนในการยิงเนี่ยระยะกลางมันไม่ได้ดีดมากนะนะครับ fire rate เจ็ดร้อยสี่สิบห้านะครับผมและ damage สามสิบหกคือตกเฉลี่ยเนี่ยก็คือถ้าเกิดยิงระยะกลางพวกเกราะสองก็จะประมาณสี่นัดเนาะนะครับผมแต่ถ้าเกิดยิงเข้าเข็มข้อขาก็จะห้าหรือหกนัด อันนี้ก็แล้วแต่นะเท่ากับว่า ประเด็นคือปืนมันคุมง่าย fire rate ก็ใช้ได้นะครับผม damage ก็ดี แต่ถ้าเกิดใครเชี่ยวๆแล้วนะครับผมติดมันเป็นตัวของ Extend Barrel เองนะครับผมสี่สิบ damage ก็คือการันตีสามนัดตายอะระยะกลางนะครับผม damage เนี่ยก็จะ drop ก็ drop ไปล่อประมาณ สิบหกสิบเจ็ด เมตรขึ้นไปแล้วนะครับเนี่ย มา combo แบบนี้นะครับผมก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยพอคุณเล่นทางด้านตัวของปืนแม่นๆนะครับผมแล้วมาใช้ combo คู่กับทางด้านในตัวของตัวของ gadget ที่เป็นทางด้านตัวของหุ่นยนต์สลับร่างกันได้ มันจะเริ่มเพิ่มในเรื่องของมิติในการเล่นเข้าไปครับผมต้องเล่าเคสตัวอย่างนะครับผมคือผมโดนกับตัวเองเลยก็คือว่าตัวของทางด้านของซูเปอร์โพสเนี่ยไปไล่ roam สุดนะครับผมเป็น site ใต้ดินของคลับเฮาส์แล้วเขาไปเล่นไล่ roam สุด สุดท้ายเขาเอาตัวที่เป็นตัวที่เขาเล่น roam เนี่ยหนีไปอยู่ตรง strip แล้วเราไล่ไม่ทัน พอเสร็จปุ๊บนะครับผมตัดสินใจวกเข้า plant มันเอาตัวที่อยู่ใน site เข้ามารับเราแทน แล้วก็ไม่ตายอีกนะฮะ แล้วพอยิงเสร็จที่อยู่ใน site สลับร่างไปเอาตัวที่อยู่ตรงฝั่งของ strip วิ่งลงมา flank ตรง main อีกทีหนึ่งเนี่ยครับ การสร้างสถานการณ์ของสโคสโพสนะครับผมถ้าเกิดทำนี่ขนาดเล่นคนเดียวนะ แล้วทำร่วมกับเพื่อนร่วมทีมที่ยังไม่ตายของฝั่งเกมรับร่วมกัน ผมบอกเลยว่ามิติในการเล่นของสโคสโพสเนี่ย คือง่ายและมี Impact ต่อเกมสูงมากๆ สรุปก็เลยจะบอกนะฮะว่าตัวนี้นะครับผม บอกเลยนะว่าถ้าเกิดสมมติว่ามองว่าเต็ม สิบ คะแนนนะครับผมของฝั่ง สโคโพส นะครับผมเรื่องของการเล่นนะครับถ้าเกิดจะแบ่งเป็นเรื่อง tier ดีกว่าเราแบ่งเป็นเรื่องเกรดดีกว่านะฮะให้คะแนนตัวเลขอาจจะงงผมว่าตัวของ สโคโพส เองนะครับผมด้วยความง่ายกับ Impact ที่มีต่อเกมตอนนี้เนี่ย สโคโพส ก็ต้องบอกนะครับว่าอยู่ในระดับที่อยู่ประมาณอืมผมให้ A นะครับในในเรื่องของ Impact ที่มีต่อเกมนะครับผมความยากของมัน ที่จะผลักดันให้กลายเป็น สโคโพส ที่เก่งหรือมี Impact ต่อเกมสูงแล้วเราเล่นง่ายนะครับก็อยู่ที่การอ่านเกมและการวางโล่สลับกันไปนั่นเองนะครับผมส่วน gadget รองไม่ต้องคิดอะไรมากครับผมหยิบ Impact ไปก่อนแล้วถ้าเกิดสมมติว่าเริ่มชินแล้วมีเพื่อนร่วมทีมที่เน้นในเรื่องของการสื่อสาร การการไหลหรือการดักจังหวะการลักไก่เอา Proximity Alarm สลับกับ Impact ก็ได้เช่นกันแต่ก็อย่าลืม Reinforce นะนะครับผมการมีหุ่นยนต์สองตัวไม่ได้ใช่ข้ออ้างนะฮะในการที่จะไม่ Reinforce ช่วยเพื่อนในเกมรับของคุณนั่นเองอ่ะวันนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมสำหรับการติดตามรับชมนะครับก็เป็นความคิดเห็นนะครับผมแล้วก็ไอเดีย เบื้องต้นอย่างง่ายๆหลังจากที่ได้ลองนะครับผมกลายกับทางด้านตัวของ สโคสโพส นะครับโอเปอเรเตอร์ตัวใหม่ของ Rainbow Six ใน Year เก้า ซีซั่น สาม นั่นเองวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับผมสำหรับการติดตามรับชมแล้วเจอกันในโอกาสหน้าสวัสดี โอ้เจีย